หรอ มาก
กินชีสไปเยอะด้วยกินหน้าชีส
หรอ
เอา Hongyok มันเบอร์บ้า
เป็นไรอ่ะ
ในห้อง ดี ไอ วาย นั่งทำงานอยู่มันมีกระป๋องเขา
ยังไม่ทันเริ่มเลยยังไม่
เขาให้แบบหมุดเขาให้แบบอะไรนะพวกแบบกระดุมอะไรเงี้ยแล้วให้ตกแต่งก็แบบวางแบบนี้ Hongyok มาทีเดียวจ้ะปาก
ปากร่วงหมดเลย
กระจาย
กระจาย
เวลา Hongyok จะเดิน Hongyok
จะไปดูลุกลี้ลุกลน
จะไปไหนก่อน
บ้าเขาไม่
เขาเรียกว่าเป็นคนกระตือรือร้นตลอดเวลาแต่กระตือรือร้นถึงห้องเขาจะแบบ
เอ้า
กิ้งก่ากิ้งก่าไม่รู้จะไปไหน
และเมื่อประมาณยี่สิบนาทีแล้วนางบอกว่านางอิ่ม
อะไรคือการควัก
แหมไอ้คือการอิ่มของ Hongyok
ไม่มีบอล
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้มากินไหน
ครูฝึกกับตอนเช้ามา Hongyok
อะไรกัน
อะไรกัน
ถามจริง
มันไม่มีแรง
เรื่องกินนี่โด่งดังมากจริง
เอาคน
เพื่อไว้ว่าคนกินเนื้อก็ไม่ได้
ไม่มีแล้ว
คุณพระ
โอ้โหดูดิเฮ้ยพี่ต้องเอาไปเลยข้าวเหนียวดูมันกินมันกิน ถ้าไม่เอามาก้อน
มันหมดแล้ว มันแพ้ไงเขาก็ไม่กิน
แย่จัง
โยกไปเป็นพรีเซนเตอร์แน่นอน
ก็บาปก็ถือว่าหมูก็บาป ก็ต้องไม่กินทั้งหมูทั้ง
พรีเซนเตอร์กุ้งวะ
แต่
กุ้งหนึ่งโล
คือไม่ได้เป็นคนกินเยอะแต่แบบ
บาปหมดแล้วกินอะไร
แม่สอนว่าถ้ากินอะไรต้องกินให้หมด
กินหมดใช่ป่ะ สงสารชาวนาใช่ป่ะทำมาเหนื่อย
อยากรู้ว่ามันรสชาติยังไงทั้งคู่เลย
ฉันพยายามห้ามใจไม่ให้กินหมูกับทุกอย่างนะมันทำไม่ได้ว่ะ
ตอนแรกฉันก็ไม่กินหมู